พี่ carry ไหม mage กลาง sup พี่เอาไหม
ได้เลยได้หมด
มาหรือมึงจะ
อ่ะได้ได้
sup พี่มาไอ mage
ผมกลางดีกว่า
โอเคโอเคผัดกันบ้างหรือพี่มาจะมา
เฮ้ย
sup ผมเป็นเด็กเดินให้ผมได้ฮา
เฮ้ย
ได้หมด
พี่เรียกพี่ให้ผมอะไร
ไอ้นี่ไปสมาไปมึงอะฝีมือไม่ถึงไอ้เนี่ย
ตัวอะไรดีวะไอ้สัตว์
เอาไง
เลือกตัวดิสมา
ไลออนไหม
ได้หมดได้หมด
ชาแมน
ไอ้ดีซับไอ้ดีซับ
ชาแมนชาแมน
เอาได้หมดได้หมดได้หมด
กูเลือกกันละไอ้ดีซับเกมนี้ไม่มีเอ็ม
จักเกมพี่มาจักเกมเออซ่าเกม เป็นบ้า
เว้ย ฉี่แป๊บ
ปักด้วยยากเลยว่ะได้อยู่มั้งมีสกายกับชาแมน
จักนะ มัน ไม่ไหวพี่เล่นจัก
เดี๋ยวเฮียออฟเมดมาได้ไงวะ เฮ้ยเฮียไอ้สวายเฮียจักรน็อตหาย
เดี๋ยวดิพี่เดินอยู่กับเต้ย
ตี
ถึงพี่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 
ตี
ไอ้ไซเลนเซอร์ไซเลนเซอร์ไซเลนเซอร์
อ๋อ
อ้าว
ได้เอาปักต่อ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 
ขอขอขอ
ไม่เอาไม่เอา
เกือบไอ้เหี้ย
เอาเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยนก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 
เอลซ่าเอ้ย
เอาหมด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  เมดูซ่าเมดูซ่า
ตีตีเออ
เอ้ยตายไอ้เต้ยตายไป ระวังนะ
แม่งฆ่าไปแล้วสี่ฆ่าไปสี่ห้าตัว
ไม่ แล้วกูจะอยู่เลนยังไงกูเลือดเท่านี้เลนกูยังไงเนี่ย
ไม่ค่อยได้ออนโอเคพี่ เฮ้ยแมนเมดยังไงมึงสวับเลงกับกูทันนะไหวเปล่า
เกี่ยวกับเลือด ไอ้อยู่กลางดีกว่า
ไอเมดมึงกับกูก็ได้นะ
พี่มันมาพี่มันมา
พี่ไปแครี่เถอะ
มึงกับกูก็ได้ไม่ใช่เลนนะต่อยอะกับกูอะมา
พี่ทำไมเดี๋ยวคนบูลลี่มันผิดปะ
โอ้ย
ก่อนก่อนก่อนพี่ถอยก่อนถอยก่อน
นักเลงปะ โอเคโอเคพี่มีปัดพี่มีปั่นนะพี่มีปั่นนะถ้ามึงจับอะ
ไม่พี่ถอยมันเป็นนกไอ้ดิสัตว์
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้ว
ผมไม่ดูดเวลให้ขึ้นสองเรา
แม่งรับทุกไฟสัตว์
นั่งยิงใส่กูทุกไฟอะ
ไอ้หนุ่มนี้มันอยู่ไอ้ดิสเปล่าวะไอ้สกายนี่
อยู่
ใครคือสกายฮัลโหล
พี่บัสมาเดินมาพี่
คำสั่งมันไวเยอะที่คำสั่งเปลี่ยนไวยังวะ
ใช่มันเพิ่งบอก
ตายแน่พี่มาร์ค
อย่าเพิ่งตายรอเวลสอง
<laughs> มันเพิ่งบอกมันจะเรียกกับฟินิกซ์แล้วก็เรียกกูไป
ต่อพี่น้องต่อไหว
ไหวที่กูบวกอยู่เนี่ยมันจะไม่ไหวได้ไงอะน้อง เออมึงอันนี้มันไว้มึงอันนี้มันไว้มึงอันนี้มันไว้ แค่นั้นแค่
เป็นไงเลนพี่กับผมมาไอ้เหี้ยประเทศไทยสัตว์
โอ้โหยังโหด ใครก็ได้วะไอ้เหี้ยมาปามาดิ
พี่เอาได้พี่เอาได้
ไม่มีกูดาว
เดี๋ยวไปฟันไปฟันไปชิวๆฟันไป
มี ละ มีละ
ฟันนวดถอยมาถอยมาพอแล้วพอแล้ว
เอาหวาดป่ะกูปักให้
ปากกับพี่อะพี่กินเทงโก้ไปก่อน
โอเคกูจะตายแล้วนี่
กิน
ปากหวานกันได้พี่กินเทงโก้ปากเอ๊ะเออได้มีมานานไม่มีสติ๊กไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอมาสู้มันกินเทงโก้ที่ผมก่อนพี่กินเทงโก้ก่อน
กินแล้ว
กินเฮีย
กินแล้ว
ไป วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่เดี๋ยวกูใส่เลือดให้
โอ้ไม่ทัน
มึงเฮียไว้เฮียไอ้สารสัตว์
ไม่ทัน
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
กำลังปั่นไปอ่ะ
กูถามมึง
นี่ไอ้เติ้งห้ามมันดิ
ไอ้ที่ใจะเย็นดิ
ไม่มึงเกินไปเมื่อกี้ ผ่อนดีไปคันคลิปไปพี่ พยายามดีนะดันเข้าพร้อมกันฝึกมาแล้วฝึกมาแล้วเออ
กูพี่มึงนะเว้ยไอ้ดี้
รู้แต่เมื่อกี้เฮี้ยเกินพี่ไอสัตว์กูให้มึงกินแตงโก้มึงยังบอกว่ามึงกินแล้วแต่มึงยังไม่กิน
คำสั่งมึงไวไวไปก็เลยกดกินเลย
ตอแหลจัดแล้วมึงก็ตายไม่ยอมปั่นไอ้นี่นั่นทุบมึงแตกไปเลยสัตว์ ดีนายหน่อยดิพี่ เฮ้ยเฮ้ยกูรักคิด
เฮ้ยซื้อของอยู่สัตว์ซื้อของอยู่ไอ้เหี้ยของอยู่
ตัวนี้ก็ได้พี่ตัวนี้ก็ได้
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเมื่อกี้ซื้อของอยู่
ได้ ใจเย็นพี่นะเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยสู้มันเก่งทำมา
อาจจะตายนะ
ปักเสาได้พี่ปักเลยปักเสาได้พี่ปักเลย เดี๋ยวผมเก็บเองพี่ผมเก็บเองอย่าให้เสาแตกนะ เดี๋ยวเราจะสู้ตอนมีนี่ ไปลาคลิปสิมึงกลัวอะไรล่ะอย่าแหยงมันพี่อย่าแหยงมัน ได้นะ
ได้จริงเหรอพี่
พี่ตี
เอาดิ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เอาเลย
มันเฮก
พี่เล่นล่างเสียงเบาไปเปล่าวะ
สวยดิ สวยดิน้อง สวยดิสวย
เน้นเน้นอยู่มันเมดูซ่าเลย
ไม่มีใครไหวหรอก
เดี๋ยวเราปักเสาพี่มาร์คคิว ผมขัดดอนได้มั้งไม่ได้ไม่ได้ออกพี่ออกหมุนหมุนหมุน
โอ้โห มึงพูดว่าได้ตอนแรก
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ผมผิดเองแหละพี่มา
ไอ้ที่พอมันโดดมามึงบอกไม่ได้ตอนมันโดด
โอเคโอเคโอเค เอามันพี่เอาคือมัน โต๊ะหายนะ
แมทเมดมานาไม่พอเลย
เรื่อยๆเรื่อย
เราพี่มันถึกมันถึกทำไปมันหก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 มันจะโดดมันจะโดดกูกดดันมันอยู่
ไป
โอ้
เจ็ด
กูมัน
ยแม่
แม่มี
ไม่ได้
โดนหมด
ต่อ
เจ็ดแม่
โอ้ยยังไม่ทัน
มันโดดไปแล้ว ขาดเลยมึงเฮกไม่ทัน
มึงไม่ได้มาคนเดียวนี่หว่า madmaid มึงเอาเพื่อนมาด้วย
พี่มาร์คเดี๋ยวเอาเยี่ยนี้นะ
เออ
รอ
ผิดหมดไรเปรต
มา
ไม่มีหินแล้วตายเหอะไอ้เหี้ย
กูไม่เก็บเลยนะกูจะฟาร์มป้อมบน
เอาไอ้พวกนี้ยุ่งกับกูอีก
ดันได้ไหมพี่ดันได้ไหมเราต้องกดดันให้มันกลับมาหน่อย
อ่ะ
ดอกมันบวก
เฉย
ปักยังอยู่ มาเรื่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตายดิสัตว์ ไม่มีหินแล้ว
เหี้ยแม่ แมทเมดมันไม่ตาย
ตายดิเหี้ย โอ้โหไม่มีหินแล้วจริงนะเนี่ย
อีกทีนะพี่
กูดัก
จะไปไหนอ่ะไอ้หนุ่มจะไปไหนอ่ะดาบมันคมมาดิ
แม่กูจะอ้วกไอ้เหี้ยเมดูเกิดละ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสรุป
บนบนบน ไม่มานะ สวย
แล้วผม solo queue แค่นั้นแค่นั้น
เล่น
มานี่มานี่เล่นต่อดิเล่นต่อนี้มีสติ๊กเล่นต่อนี้
กูไม่มีเหี้ยนะ
ปากกวาดไปบนนี้เลย
น่าจะใกล้มีดิมพอร์ตแล้วนะ
มีไหมมีไหมมีใบไหม
ไม่มีใบปะมีใบปะ อุ้ยเฮียนั่นมาอีกตัวนึง
เดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวผมต่อ เดี๋ยวผมต่อ
โอเคมันโดดมันโดดมันโดด
สู้ได้สู้ได้สู้ได้เสากูโหด
เฮ้ยมันเลือดเหลือ
ไอเมดมาไอเมดมาสวย
ผมไม่ได้อัพหนึ่งน้ำ
นี่อะที่มัน
อีลาทีแม่งสเปซป่ะ
โอ้ยเจ็ดแม่ เฮียคนไทยหรือเปล่าวะละแอปเป็นไอ้นั่น
ไอ้เล่นได้เล่นได้นะเล่นได้นะเข้าเลย
โอ้โหรับปลอมโอย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมึงทำอะไร
เฮ้ยพี่
แม่
โอ้ยเดี๋ยวกูต่อยแว่นแตก โอ้โห
ต่อไอ้เมย์ตายแล้วกูว่า
มึงจับแล้วมึงเดินโอ้โหเนี่ย
ออกเราก็ไปวันเลยไปวันเลยไปวันเลย
ไอ้เฮียกูง้างมามึงจับแล้วมึงเดินกูงงเลยอันเนี้ย
ผมจะตีเมื่อกี้
โอ้โห
คิดเยอะไปหน่อยเดี๋ยวดอนได้ดอน
เจอแม่งปูต้าไปเฮียดีไปไม่เป็นเลยวะ
ก็ด่าบูต้าดิ
ถอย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 
ผม
ถอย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 
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยกูจะไปเอาดอนไอ้สัตว์
มี
ไอ้เหี้ยไอ้ของตีมิดนี่แม่งของจริงว่ะ
คุณบอกไอ้เต้ยโอ้โหไม่คูณเลย
ไปดี
ไม่มี
ตาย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 ไม่ต้องห่วง
ปักเตะปักเตะ
ได้ได้ได้เดี๋ยววิ่งไปจับได้
ตายตาย
ฟีนิกซ์ได้ไหม
แล้วผมไปต่อ
เฮ้ยโอ้โห
แล้วผมไป โอ้ย
ไม่ให้เธอไปอะดิ
ตามดอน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 
คาปี
โยนไฟได้กูโยนไฟได้
จับคาปีจับคาปี
ตามดอนตามดอนตามดอน
ตามไปตามไปทันทัน
ยันบ่อยันบ่อตรงนี้ยันบ่อ
กูถึงกูถึงแค่นั้นแหละกูถึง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 
อืม
ไอ้สกายเอาไอ้นี่มากับกูดิเออไอ้เต้ยมานี่เต้ยมานี่เต้ยมานี่ไอ้เมดมานี่สามคนขอแค่สามคนขอสามคนพอมาสี่เลยก็ได้
ไอ้แว่นพี่ไฟลุก
มันเกินนี่เอากูไม่อยู่แล้วกัน
ไม่ดูไม่ได้อยู่ข้างบนเหรอวะ
แล้วจะไปฆ่าเมดู
ไม่นี่เด็กเก็บไปเลยสามคนก็ไหว
เฮ้ยเจอว่ะ
ไม่เจอ
โอ้โหมึงรีบไปไหนวะไอ้สัตว์หื
ไม่ไง skill 3ผมจะหมด
ถามมึงจริง
โอ้ยไอ้ที่นี่เอ๋อนะ
ดูนี่วิธีเจนตันนี่ดู
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ หมดมาแล้ว
เมื่อกี้จะกด ulti
โอ้โหไอ้นี่ร้านเจ็ดแม่
มีใครมาบนเบ้ามีใครมาบนไหม
ได้กู warp กู warp กู warp มึงเข้าดิเข้าดิกู
มา
มาพี่
warp กู warp กู
นัดมึงฟาร์ม
warp กู warp กู warp กู warp เอามึงรอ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 ยแว่นรอยแว่นรอยแว่น
ไปเลยพี่
แว่นโดดไปแว่นโดดไปเฮก
เฮ้ยโอ้โหจะยก
โอ้
โอ้โ
มือ
ย
ห
เยี่ยมงเอาแว่นมาที่สัตว์
ไอ้เหี้ยกูยกมือแล้ว
กูจะเอาให้แตกเลยจริงๆตอนเนี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเกมมันยกมือแล้วมึงเห็นไหมล่ะเดี๋ยวกูเอ็ดแม่มา
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้ดีมึง
เจอแม่ในแคส
สองรอบแล้วกับแม่งอ่ะ
เย็ดแม่มึงเกินไป
เจอกูแค่นี้แหละ
สองรอบแล้วไอ้เต้ยห้ามกูทีไอ้เต้ยมึง
จับไอ้เมย์มันจับช้าไปหน่อย
ไอ้ดีเย็ดแม่สัตว์
ห้ามพี่ มึงห้ามพี่มึงห้ามพี่
ใจเย็นครับพี่มาร์ท
ได้ไม่จับช้าไปหน่อยเจอกูคายายาฉาด
ดูไอ้ดีเล่นดิ
เดินหลบกูทำไมวะ
ไอ้นี่ไม่กลัวกูเลยนะไอ้สัตว์
ของจริงของจริงแว่นอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงน้อง อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงน้อง อันนี้ของจริงน้องต่อต่อต่อน้องอย่าหยองอย่าหยองอย่าหยอง
ปักเสากันไหมพี่ปักเสากันไหมพี่
อย่าหยองเออได้รู้รู้รู้อย่าหยอง
เมดมาตามปักเมดตามปักเมดตามปัก
อย่าหยอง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 
เมด
ปัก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 
ปัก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 โอ้กูแตก
น้ำมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยยัดแม่ปัก
เอา พี่นี่แย่แล้วพี่นี่ไม่มี damage
ออกเลยออกเลย
นี่
เหี้ยปัก
โอ้ยโอ้โหมึงเดินไปตายในป้อมไอ้ที่โง
พี่สั่ง่เกมเลยพี่บอกพี่ไหวไหวไหว
ไม่จาติไหวจาติไอ้เหี้ยโดนปักก่อนไอ้สัตว์
ราคาสั่งอ่ะผมก็เลยไปพี่
พี่วิ่งหลุดคอยตายแทนที่มึงรอปัก ทำเรเดียนเลยเมดในเกมไม่ไหวนะกูดูจากจ้ะ
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่ดูของด้วย
มันดองตังอยู่3,800อ่ะมันไม่ยอมซื้อ
ซื้ออะไรดีวะไม่กำลังซื้ออะไร
มึงซื้อค้อนใหญ่เลย
ขอใหญ่ไงพี่
เอ้
ค้อนใหญ่ไปเลยพี่มา
ยไม่ติดคงติดคูณให้กูเลยวะ
พี่ดีไปแล้วตอบป่ะพี่
เฮ้ยเอาโดนนั่นน่ะ
โอ้ยได้อยู่นะเมดหนึ่งมานะ
โดนสโลโดนสโล โอ้โหเหี้ย
มากูเติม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 
นี่เติมเหรอ
เติม
เออ
เติมผมเติมผมเติม
เฮ้ยอะไรอะ
พี่ดีโอ้โห
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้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  ได้
ไปไหนเพื่อนไหม
ได้
เมดมาเดี๋ยวกูใส่มาให้
มันช็อตลัดชัวร์กูบอกเลยมันเก็บ skill หนึ่งไปแล้ว
รอที่
ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บ
ไม่ไหวว่าไอ้เต้ยมึงห้ามที
มาไอเมดดูกูเมด
เห็นเลยเมื่อกี้ กดแขนตัวเองไม่ให้กด skill หนึ่งอะ
มันอยู่แล้วป่ะกูว่ามันอยู่นี้เออมาเหอะ
เรื่องกู 500
อยู่ต่อเนื่องอ่ะไม่ต้องกลับกูจะกดสโมกมึงอย่างมุมนั้นดิ
ไอเกมเมื่อกี้ปวด support ว่ามีของช่วยดูเกมนี้ support 2ตัวมีคายาก2คนไอ้เหี้ย
ไม่ผลแล้วไอ้สัตว์แม่ไอ้เหี้ยชอบทำหมดแบบนี้นะ
ผมก็มีดีเซตแล้วอะผมก็แค่รอลงอันติดแรง
ไม่ต่างกันเลยอะ
มึงใส่มาเลยมึงใส่มาเลยมึงใส่มาเลยยังไงก็ทัน เดี๋ยวกูดูปัก ดูปักดูปักไอเมดดูปัก
นะ
ดูปักทางซ้ายดูกูใช่ไหม
ๆผมบอก
มันเข้าไปสอนได้ไงวะเหี้ย
อ๋อ
ต่อเนื่องต่อเนื่องไซเลนเซอร์แก้วอดต่อเนื่องต่อเนื่อง
ขีดหมดแล้วพี่ดิ
ไม่ต้องใช้หินไอมาพี่มามา
มาไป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 พี่มาร์ท
พี่วิ่งพี่วิ่งพี่
ใช้อะไรพี่ ใช้รองเท้าเดินมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกูแตก
เฮ้ยเจอ
โอ้โหอุ้ย ปักจะเติม10 วิ
โอ้โห
เฮ้ยมันไข่ออกก่อนออกก่อนได้แล้ว
โอ้ใส่ด้วย
พี่มาร์ทพี่มาร์ททำอะไรอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วมัน
พี่มันเดี๋ยวไปตับ
พี่กลับพี่กลับพี่กลับ
ไม่พี่มาทำอะไรอ่ะแล้วพี่ไม่มีปั่น
โอเคสวย
สติ๊กปั่นสติ๊กปั่นสติ๊กปั่น
ติ๊กแล้วไม่มีปั่นหยิบสติ๊กแล้วไม่ปั่นสติ๊กได้แล้วโอ้โหเฮียมานากู
ปั่น เห็นขึ้นมาเห็นขึ้นมาเตยมาเตยมา
ไอ้สัตว์
ผมว่าโดนดูดจริงเลยป่ะ
แม่งก็ได้หมดแล้วเว้ย เอ็กโอ้ไม่ให้ตัวนั้น้น่ะ
โอ อย่างแย่อย่างแย่ไม่มึงทำอะไรอ่ะฮะ
ไอ้ที่มานามันหมดไอ้สัตว์ถ้ากูปั่นเมื่อกี้ได้หมดเลยเนี่ย
แล้วมึงเข้าไปโดดทำไมก็มันโป๊กอันติมาแล้วมันก็ออกส
คิำนวณมาแล้วว่าไหวไอ้สัตว์ตอนแรก
เจ็บไม่เล่นแครี่ไม่ต้องมาบวกอะไรขนาดนั้น
โอ้ยโหมีหวาดยันแม่ สัตว์
เราจะไหวบอกว่า
พี่มาร์คไอ้เมลูซ่าเวล14นะพี่ไปฟาร์มไหม
เดี๋ยวผมใบ
โอเคโอเคโอเคพี่ฟาร์มก่อนพี่ฟาร์มก่อน
ตันผมลงอันติ
มึงเคลียร์วันนี้ก่อนมึงเคลียร์วันนี้ก่อนมึงมีวาดอยู่อันนึงมึงยังไม่
รอพี่ฟาร์มแป๊บรอพี่ฟาร์มแป๊บ
โดน ไป ติ
มึงเซ็นที่ซ้ำไปมึงเซ็นที่ซ้ำไปอีกทีนึง
ไม่มี
ไม่มีพี่ดิ
อ๋อมี
นั่นไง
ไม่มีผม
เป็น
มี
ตอนแรก
ดิ
เซ็นที่
<laughs> มั่วไปเลย มั่วไปหมด
ไม่ได้มันตัวว่าว
พี่มาครับผมฝากเก็บด้วยนะพี่
เฮ้ยเอามันเอามันเอามันข้างล่างใส่เลยไม่ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่กูบอกมึงใส่
ไหนแล้ว
เออ พอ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 เอา
ไปเลย ไปเลย
แล้วแต่กู
ไปเลย
ต่อมาต่อมาต่อมา แต่ไม่เป็นไร
ไปเลย
หยุด
โอ้ตามพี่เหี้ยจัด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
ต้องไปดักฆ่าเมดูอ่ะนี่มันมีหวานกูบอกมึงแล้ว
เพิ่งอ๋อเฮีย ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยบอส
ช่วยช่วยช่วย
เมดูมันจะตู้นะเมดูมันจะตู้นะ
ไปพี่
เอามาดิมาดิ
ผมใบแล้ว
ไป
ขังกูขังกูขัง
โดนกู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 
อ่ะไอ้เมลซ่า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 
ไปดูติดไปดูติด
ตัวไหนตัวจริง
นี่นี่นี่
ผมก็โลไปแล้ว ผมก็โลไปแล้ว พี่มาร์ทเพื่อนไปพี่
หมดหมดหมด หมดหมด
เฮ้ยไม่มีคลิปไม่มีคลิป
อ๋อไม่มีคลิปไอ้เฮีย
มึงให้เต็มที่กูทำเหี้ย4 อันในจัด
ไอ้ที่นี่ชอบซื้อเซนที่ไปยัดไอ้สัตว์
เอาไปคนละอันไอ้เหี้ยแม่อะใครเดาออกก็มึงเดาเลยว่าอยู่ไหนมั่ง
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นได้วะ
เล่นได้นะก่อนเมนูเกิดอ่ะเฮ้ยดอนดอนดอน
เฮ้ยเจอ
เฮ้ย
โอ้โหอะไร
อะไรอะ
105 105
ต่อดิต่อดิมีไหมมีต่อไหม
อะไรอะไร
ต่อเฮียจะตายกันหมดแล้วแต่
เดี๋ยวเต็มไป
บวกกันเป็น
ต่อพอละฟิกเลนฟิกเลนขอเสาหน่อยมัดขอเสาทีนึง นี่กูเจอเห็นไหมหวาดกู
ไม่ใช่น่าจะวอร์ดผมว่าพี่ผมได้ตังค์
ไม่ใช่กูไม่ได้ตังค์ด้วยนะ ไอ้สัตว์
นี่
ไหนโชว์หน่อยดิพี่มาร์คทำไมมึงรีบอาการนี้วะไอ้เหี้ยมึงไม่ทำของเลทกว่านั้นวะ
อะไรอะจะเอาอะไรอะ
ก็ทำดิปเปอร์เซอร์อะไรพวกนั้นก่อนดิ
เอาได้ดีได้ดีก็ดาบนี้ถ้าทำดิสเปอร์เซอร์ได้นี่ไงได้เหมือนกัน
เอาอาการนี้มาอาการนี้มา ได้อยู่มันจะขึ้นได้อยู่มันจะขึ้นได้อยู่
เอาบัฟก่อนพี่มัด
เจอเซเลนเซอร์
ไหนวะดิ นี่ได้ทำได้ก็นี่ไงดาบ
ว้าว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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่ทันอยู่ทันอยู่
เนี่ย
ด่วน
ไอ มาแล้วพี่มาแล้ว
ชิดขอบซ้ายชิดขอบวนมาวนมาวนมาอย่าเพิ่งฟอสกลางเลยมันวาร์ปอย่าเพิ่งฟอสกลางเลยมันวาร์ป
ไอสึหรือจะสู้
เฮ้ยเจอ
เอามันเอามัน ออกท่าออกท่า
ตับแม่งเลยเฮียหลอน
พี่มัดมีวาร์ปล่างมาแล้ว แล้วมึงไม่วาร์ป
ไม่มีพี่
ได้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 
แล้วพี่ พี่มัดไม่วาร์ปเลยเปรตกูไม่มีวาร์ป
พี่วับพี่วับพี่วับพี่มีพี่มีพี่
กูตายไปแล้ว
มาตีแรงจัด อุ้ย
เปลี่ยนเมลพี่
แบก
พี่มาร์คเบ็ดเลยไอ้ตัด
มันจะไหวอะไรกับพี่น้องไม่ต้องตื่นเต้นไอ้เฮีย
ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะเหี้ยมันได้ไปพันหนึ่ง
ขนส่งมีไอ้ตื่อโดต้ามีไอ้แวน จะไหวยังไงล่ะ
ไอ้สกายแม่งโดนไอ้เหี้ยนั้นยิงจนตายมึงมึนจัด เตยตามมันตามมันกูมาซื้อเฮก โอ้โหไอ้เหี้ยมันกูเซ็งไง
เฮ้ย แล้วบักเหี้ยโดนก็ตัด
นั่นน่ะดิ
ไปมานี่เต้ย
คือพี่ไปทุกที่เลยว่ะผมว่าต้องหาเวลว่ะพี่
ได้ยังอ่ะ ดิปเปอร์เซอร์ไอ้เหี้ยกูบอกดิปเปอร์เซอร์มึงทำเปิร์กแต่มึงหยุดทำเปิร์กไปทำไอ้เหี้ยอากานิมแล้วมึงซื้อเปิร์กมาทำป่วย
โอเค ผิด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  พี่ซื้อผิดซื้อผิดพี่ซื้อผิดไอ้เต้ยห้ามมัน
พี่ใจเย็นอาจจะกดผิด
กดผิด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 เออพี่กดผิดใจเย็นน้อง
ถึงเปลี่ยน
น้องใจเย็นน้อง
ตบกองแต่เพื่อนเล่นได้ดิปเปอร์เซอร์อ่ะ
เดี๋ยวพี่กดใหม่ได้พี่กดใหม่ได้นี่ไงพี่กดนี่ไงพี่ซื้อแล้ว
ฝั่งมันศูนย์ตันน่ะ
โอ้นี่ไงพี่ซื้อเลยนี่ซื้อเลย นี่พี่ซื้อเลยนี่
พี่แม่งใจร้อนขึ้นมาเพื่อน
ดูล่าง
นี่ถ้าไม่เล่นเกมนี่เป็นนักเลง
บวกคนนั้นนะ
ไม่เล่นเกมก็เป็นนักเลงติดคุก
โอ้ยนักเลงก็ติดไม่ได้ติดเกมก็ติดคุกอะไอ้แค่สองอย่างอะ ดีนะติดเกมก่อนนี่นักเลงจัด
เอากูดี
แป๊บนึงดีก็ซื้อที่เปอร์เซอร์นี่ไงน้องกำลังมาพี่กำลังมาพร้อมของ
เอามาคุมไปคุมไปคุมไปเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาตายคุมไป
พี่มาพร้อมของน้อง
เดี๋ยวมึงใช้ว่าดูทางข้างให้หมดเลย
มัน
ตายไหม
โอ้ยตายดี
เอาปะเอาปะมีไหม
ได้หมดอ่ะน้อง
อุ๊บอุ๊บ
ไปผมใส่พลังให้พี่แล้ว
อุ๊บ
ได้หมดอ่ะน้องมึงว่าไงได้หมดอ่ะน้อง
สวยมากแม่งเน็ต ไปเลยผมใส่กูบอก แม่งคงงงไงสัตว์
พี่มาปักต่อเลยหน่อยพี่เพื่อนจะเป็นลมหมดแล้วพี่
เพลงตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ได้ อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เอาเลือดมาเลือดเลยมาเลือด
อุ้ย
เฮ้ยมีคนไป
โอ้ยเอ้ยกระเบ้ากระเบ้า
ออกมีเสาคอนเสามาคอนเสามา
สกาดีสกาดีสกาดี
เหี้ย
ไอ้เหี้ยปัก
อุ้ยยี่แม่ง
สัตว์ปักเกือบ
ตายปัก
โดนโดดตาย
ตาย
ตาย
ไปเฉยเลย
ตายปัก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 ตาย
คอนเสามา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 
ตายเสาเดินตามมึงอยู่เสาเดินตามมึงอยู่ไปไหนอะเสาเดินตามมึงอยู่
อุ้ย หายไปแล้วไปฟัง
เวอร์สัตว์
ไม่มึงบัฟพี่มาร์คมึงดูดิฟันแบบยับยับมึงเห็นไหมล่ะ
นี่ก็ของจริงบอกแล้ว
ไอ้เมย์มานี่เมย์มานี่
โอ้โหผมไป
จู่โจมมันจู่โจมมันดูกูดูกูดูกู
โอ้แม่งไวจัดเลย
เดี๋ยวตีกูเล็กไปแล้ว
โอ้โห อีกฝั่งแม่งเดาทางไม่ทันอ่ะไอ้แบบ
ดีแล้ววะ
อยู่ดีๆก็สโมกดับแบบ
งงเลยงงเลย
พี่มาร์คโดดปักตายไปเลยเมื่อกี้พี่เกินไปป้าดิปเตอร์ของพี่ปักปักจู่โจมมันจู่โจมมัน
โจมอยู่โจมดิปเตอร์ดิปเตอร์ดิปเตอร์มันจะโจมอีกแล้วจะโจมอีกแล้วเร็วเร็วอยากขัดคำสั่งเร็วนี่มันจะโจมอีกแล้วบอกแล้วไอ้เฮียทำไมเล่นเกมก็ใจร้อนเนี่ยไม่ติดเกมก็ติดคุกอ่ะสองอย่างอ่ะ
โชว์
ดูดิ
แต่ร้อนซะด้วย
มันจะเอาอีกแล้วมันจะเอาอีกแล้ว
แต่ผมสั่งอยู่โจมมาดูเลยดูเลย ตามไม่ทัน
เออมึงรอแล้วมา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 แล้ว
เย็ดแม่เราฆ่าไป60ตัว
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
สวัสดีครับมี
พรุ่งนี้ผมไป
มันเอาอีกแล้ว
โลไหม
ขนงานอวยพรผมหน่อยครับเต้ย
เรื่องผลงานอวยพรผมเดียวนะ
ผมจัดการเองพี่
ผลงาน
แล้วก็ไม่รู้เกิด
ถ้าต่อยคือ
ไม่ได้วะ
ไปแล้วกลับไปแล้ว
ติ๋มถ้าต่อยคือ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  วิ่งไววิ่งไววิ่งไว
ยังไม่โหลดอยู่
ไม่รู้ข่าว
ตีพี่มาตี
ตาย
ไม่ดูพีท
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
เอาได้นะเอาได้นะมันไม่มีมันต้า
ได้ได้น้องว่าไงพี่ว่างั้นน้องว่าไงพี่ว่าไงพี่ว่างั้น
ใบผมใบผมใบ
น้องว่าไงพี่ว่างั้นพี่ว่างั้นน้องพี่ว่างั้นพี่ว่างั้น
แม่งไม่ไหวเลยวะ
ไม่ไหว
เฮ้ยในคนเดียวสุดท้ายได้บอกไหมได้บอก
เฮีย ได้หมดได้หมดน้องว่าไงพี่ว่างั้นน้องว่าไงพี่ว่างั้น
ไปผมแทงผมแทง
เฮ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะไม่อยู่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 ไอ้สัตว์เอ้ยไม่อยู่
มึงหา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อีกตัวนึงเกิดก่อน
ตัวใหม่เกิดตัวใหม่เกิดตัวใหม่เกิด
เด็ดเมย์พี่มา
โอ้โหสะท้อนกูกระเด็นไปเลยไอ้สัตว์
สี่ อ้าวไอ้เหี้ยโดนเบ็ดเดียวตาย
ไอ้เหี้ย
2,300
จบ
แหลกโอ้โหแม่งฆ่ากูได้2,000น่ะ เชี่ย
พี่มาร์ทเก่งเกิน
แม่เข้าหัวแบบว่า เข้าหัวเท่ายาโตโร่เลยนะ2,000 กว่าเนี่ย
ก็บอกแล้วก็ดูเอาไม่ได้โม้ไอหินนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยได้ MVP
ผมพักแล้วพี่
แค่ฉัน
ไปไหน
พักแล้วพี่พักแล้ว
มึงถ้ามึงเลิกเป็นทอมมึงเลิกเป็นทอม
ไอ้เหี้ยเล่น
โอ้โห
มึงเลิกเป็นทอมแค่นั้นแหละอีปาป๊อก
แป๊บนึงแป๊บนึงขอสูบยาพี่มาร์ทเล่นบนผมกับพี่แม่งโหดไปว่ะพี่จริง
ให้มันสูบยาก่อน โหดไปมันจะไหวยังไงอะดูตังพี่ดิ10
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่หยุดอ่ะ
นาทีอะ